I give three million to Thailand.
Changsuek Far From Home อี พี นี้จะขอเล่าในฐานะบุคคลคนหนึ่ง ที่ได้ติดตามทีมช้างศึก U23 ที่ประเทศมองโกเลียมาตลอดทั้งทริป เรื่องของผลการแข่งขันเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะได้ทราบกันไปแล้ว ว่าทีมชาติไทย U23 ของเราสามารถผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายศึกชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าไปเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางข้อครหาว่ายืมจมูกคนอื่นเขาหายใจ
แป้งเชื่อว่าด้วยการเป็นรวมพลังกันเนี่ยเราน่าจะผ่านจุดนี้ไปได้ ถามว่าลำบากไหมเราไม่เคยซ้อมกันเลยนะคะ อันนี้คือข้อเสียเปรียบและอากาศที่หนาวเราเพิ่งมารวมตัวกันได้ในวันนี้นะคะค่ะ
ด้วยข้อจำกัดของโปรแกรมการแข่งขันที่ยากต่อการเลื่อน เนื่องจากโปรแกรมอัดแน่นที่รออยู่ในปีหน้า และผมก็เชื่อว่าคงมีน้อยลีกในโลกนี้ที่ปรับโปรแกรมการแข่งขันให้กับฟุตบอลเยาวชน ทำให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ก่อนการแข่งขัน คือช่วงเวลาที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีม รวบรวมนักฟุตบอลชุดที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ยี่สิบเจ็ด ราย ให้กับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะกุนซือใหญ่และทีมงาน หลายคนติดทีมชาติเป็นครั้งแรก หลายคนยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนและหลายคนมาจากลีกระดับ สาม ของประเทศ กับเป้าหมายที่เป็นอย่างอื่นใดไปไม่ได้ นอกจากการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
นี่นะครับ ตอนนี้ถึงประเทศมองโกเลียนะครับ มันจะหนาวแค่ไหนวะพี่
แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดกับสถานการณ์ที่บีบรัดแบบนี้ คือการรวบรวมทีมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ภายใต้เงื่อนไขของเวลา ทันทีที่ถึงโรงแรมที่อุลานบาตา โค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ ผู้ช่วยข้างกายโค้ชโย่ง รับหน้าที่จัดแจงห้องให้นักกีฬาใหม่ ไม่ให้แข้งของสโมสรเดียวกันได้นอนด้วยกัน เพื่อให้ทุกคนรู้จักกันได้เร็วที่สุด
จำได้ อ่า เอ่อมาแปลหน่อย
โอเว่นชาลีครับเอ่อยินดีที่ได้เอ่อเจอทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่นี่ครับ
ตบมือ My name is
แม็กครับผม
เคนเคนโอเคมา เบน สองแปดห้าเนาะเบนเดวิดนะ
จิตวิทยาในการเอาลูกทีมให้อยู่ของโค้ชโย่งและทีมสตาฟคือสิ่งที่ผมเห็นเด่นชัดที่สุด ตลอด สิบห้า วันนี้บรรยากาศแบบเป็นกันเอง สนุกสนานยามที่อยู่นอกสนาม ทำให้นักฟุตบอลทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนในชุดนี้เหมือนอยู่ร่วมกันมานาน
You know T four T
Formation.
No เอ่อเอ้ยเอ้ยวงนี้เขาเรียกอะไร band เออ yeah three four T ใช่ไหม three four T ใช่ไหมเพลงอะไรวะ
ลมหนาวไงลมหนาว
อ่าลมหนาวมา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  เป็นคนอื่นเขา ลมหนาวมาเมื่อไร เฮ้ยแอชลีโอเคนะเพลงนี้ แอชลีเทิดศักดิ์
ตัดกลับไปที่ภาพในสนามฝึกซ้อม เสียงหัวเราะ signature ของโค้ชโย่งกลับกลายเป็นเสียงตะโกนสั่งนักเตะอย่างเผ็ดร้อน
เพราะว่าถ้าเองปิดอย่างเงี้ย มันเล่นเกมบุกได้เองก็ปิดนี่ดิเพิ่มส่ง
มาดผู้ใหญ่ใจดีของโค้ชโชค กลับกลายเป็นเสียงตะเบงกำชับแนวรับของทีมให้เข้าบอลอย่างหนักแน่น เสมือนย้อนภาพกลับไปสมัยตัวเองยังเล่นอยู่ การวางแผนแท็กติกที่ต้องให้ทุกคนซึมซับได้อย่างเร็วที่สุดเป็นหน้าที่ของโค้ชก้างนฤพลแก่นสน หรือแม้แต่การติวเข้มแบบรายตำแหน่งของโค้ชกบพิภพอ่อนโม อดีตดาวยิงระดับตำนานไทยลีกที่นำมาถ่ายทอดให้กับดาวยิงรุ่นน้อง ขณะที่หลังบ้านโค้ชอ่ำอมรินทร์เยาวดำเรื่องประสบการณ์ต้องบอกว่าหายห่วง พร้อมทีมงานหลังบ้านที่พร้อมทำงานหนักอยู่เสมอ และหลายต่อหลายคนเห็นการเจริญเติบโตของเด็กชุดนี้มาตั้งแต่วัยรุ่นทำให้เวลาในการฝึกซ้อมที่แม้จะมีจำกัด แต่สิ่งที่ทีมสตาฟพยายามป้อนให้กับทุกคน เพียงพอที่ทุกคนจะนำไปปรับใช้ แน่นอนว่าเวลาคือตัวแปรของทุกอย่าง การที่จะได้มาซึ่งคุณภาพ ประสิทธิภาพล้วนแล้วแต่จำเป็นต้องใช้เวลา การปรับตัวการเอาตัวรอดตามสถานการณ์ที่เผชิญ ย่อมสำคัญกว่า
จังหวะเข้าวงเข้าบอลต้องคอยดูให้ดีนะ เขารู้อะว่าเวลาบวกก็บวกแต่ว่าคือไม่ใช่มันมาเจ็ดเรามาสามเราก็แค้นมันก็ใส่บางที นะแต่แค่ดูจังหวะว่าเฮ้ยอย่างเช่น สมมติบอลจะออกเนี่ยนะ ก็ปล่อยมันออกเลยคือไม่ต้องวิ่งมาแบบโอ้โหกูกะว่ากูสไลด์แล้วกูไปฟังมัน เข้าใจป่ะ
ในสนามแข่งขันที่ไม่ว่าใครจะพูดว่าทุกทีมก็ต้องเล่นสนามเดียวกัน แต่สภาพที่ทุกทีมต้องเผชิญนี้ คือฝันร้ายของนักฟุตบอล การต้องเปลี่ยนตัวนักเตะที่พบกับอาการบาดเจ็บทำให้แท็กติกที่วางไว้ในทุกเกม ต้องปรับไปตามสภาพการโดยตลอด
มีการพูดคุยกับลูกทีมยังไงไว้บ้างครับ
เราออกสตาร์ทด้วยผลเสมอแต่ว่าจริงๆแต้มหนึ่งที่เราทำในวันนี้มันอาจจะเป็นแต้มเดียวที่ทำให้เราเข้ารอบก็ได้
คำพูดของโค้ชโย่งที่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเสมอกับ Mongolia หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นคือการประเมินสถานการณ์เพื่อหวังผลลัพธ์หรือแม้แต่ในเกมสุดท้ายที่เสมอกับมาเลเซียศูนย์ประตูต่อศูนย์ เชื่อว่าใจหนึ่งของโค้ชโย่งก็คงมีความคิดที่จะเปิดหน้าแลกกับมาเลเซียถ้าทำได้ก็ไม่ต้องลุ้นเหนื่อย แต่หากจับพลัดจับผลูโดนหมัดน็อกของเสือเหลืองเข้าในตอนนั้น ภาพการดีใจที่เกิดขึ้นในโรงแรมเช่นนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ในใจพี่ลึกๆนะ ถ้าเราไม่ชนะวันนี้ อย่างน้อยต้องขอให้มีหนึ่งคะแนน
He said in his heart, today if we not win, or if we get one point,
นะ เพราะ ว่าฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้หมด ถ้า ใครจะบอกว่า
everything can happen in football.
เราต้องลุยเลยแรกเฮ้ยมันไม่จำเป็น สิ่งที่เราวางแผนเนี่ยมันอาจจะดูแบบ ขัดแย้งบ้าง
Okay, what we plan, it doesn't look like what we want,
แต่คุณ เชื่อไหม
but he believe.
ฟุตบอลนั้นมันลิขิตไว้แล้ว
Yeah, that is what plan today.
ถ้า มันเข้า ยังไงมันก็เข้า
คำพูดปลุกใจนักเตะของโค้ชโย่งที่ออกสู่โลกโซเชียลภายหลังการแข่งขันที่ลาวชนะมองโกเลียจบลง คือการปลดปล่อยความกดดันของนักเตะแม้กระทั่งทีมงานสตาฟโค้ชกับช่วงเวลาที่เผชิญร่วมกันมาตลอด สิบห้า วันที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งคำสบประมาทว่าไม่ใช่นักเตะชุดที่ดีที่สุด หรือโค้ชที่เหมาะสมที่จะพาไทยเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ท้ายที่สุดการทำได้ตามเป้าหมาย คือการตอบคำถามของผู้ตั้งข้อสงสัยทุกคน ซึ่งคำตอบนั้นอาจจะยังไม่ตรงใจกับใครหลายๆคน เดือนมิถุนายนปีหน้าคือโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ ถ้า Mongolia คือการสอบย่อย ที่ช้างศึก U ยี่สิบสาม อาจจะผ่านมาแบบเกรดไม่สวยหรูนัก อุซเบกิสถานคือการสอบใหญ่ที่การเตรียมความพร้อมลงสนามนั้นจำเป็นต้องพร้อมอย่างเต็มที่ทุกภาคส่วน